ใจตระหนักถึงปัญหาในปัจจุบัน ถ้าเราอยากจะสร้างอนาคต เราต้องรู้ว่าอดีตเราเป็นมายังไง ปัจจุบันเป็นยังไง และหนึ่งในวิธีที่จะเข้าใจ ขออนุญาตให้ผม เริ่มการบรรยายของผมจากการเอา เดี๋ยวก่อนผมถามจริงไม่มีเลยเหรอครับ เอาใหม่ผมพูดคำถามใหม่ท่านอาจจะไม่เข้าใจคำถามผม มีบ้านไหนบ้างครับ ที่น้ำประปาเปิดออกมาแล้ว ใสสะอาดตลอดเวลาเปิดออกมาแล้ว ไหลทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี ยกมือให้ดูหน่อยครับ มีกี่บ้าน อ๋อมีอยู่ สองสามบ้าน นี่น้อยที่สุดในทุกจังหวัดที่ผมไปมาทั่วประเทศเลยนะ มี
บ้านผมน้ำประปายังไม่ถึงครับ
น้ำประปายังไม่ถึงเลยใช่ไหม อำนาจในประเทศนี้เป็นของใครและพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกลเราเชื่ออย่างสุดหัวจิตหัวใจ ว่าประชาชนเราเป็นเจ้าของอำนาจร่วมกัน ถิ่นนะครับ ในปัจจุบันเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นอบต.ทำงานร่วมกับคณะก้าวหน้าประมาณ หกสิบ กว่าแห่งทั่วประเทศนะครับ พวกเราก็ให้คำปรึกษาช่วยพัฒนาในเรื่องต่างๆ
นะครับ มันไม่ได้มีปัญหาในส่วนของสปกนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ เขตที่ดินของ ป่าไม้นะครับที่เป็นแนวเขตกันชน พื้นที่ป่าเสื่อมโทรมนะครับ พื้นที่ราชพัสดุและก็พื้นที่ในแนวเขตที่ไม่ชัดเจนของโดยเฉพาะของนิคมสหกรณ์นะครับ
นี้คือเรื่องของเศรษฐกิจ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือเรื่องของการเมือง การเมืองคือเรื่องของอำนาจในการจัดสรรทรัพยากร ดังนั้นอำนาจในการจัดสรรทรัพยากรกับคนที่ได้ใช้ทรัพยากร เป็นเรื่องเดียวกันไหมครับ เป็นเรื่องเดียวกันไหมครับ นะฮะ ได้ ว่าเราจะเกิดที่ไหน ถ้าเลือกเกิดได้อาจจะอยากไปเกิดสวีเดนไปแล้วเนาะ ชีวิตความเป็นอยู่จะดีกว่านี้เนาะ แต่เราเลือกเกิดไม่ได้ ผมถามท่านว่าถ้าใครเห็นด้วยช่วยยกมือหน่อย คนไทย หกสิบเจ็ด ล้านคนไม่ว่าจะเกิดที่ไหน ไม่ว่าจะเกิดที่เชียงใหม่ หรือเกิดที่นราธิวาส ไม่ว่าจะเกิดที่ตาก หรือเกิดที่อุบลราชธานี ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน หกสิบเจ็ด ล้านคน ควรจะต้องมีความเสมอภาคเท่าเทียม ควรจะต้องเข้าถึงน้ำประปาที่สะอาด ทุกวัน เท่ากันหมด เหมือนกันทั้งประเทศ ใครเห็นด้วยกับประโยคนี้ยกมือให้ผมดูนิดนึงครับ ยก ยกมือให้ให้ผมดูนิดนึงครับ
ตั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ย เเราจำเป็นต้องมีพรรคการเมืองที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกันเยอะๆนะครับพรรคการเมืองที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็มีเจตจำนงมุ่งมั่นในการเปลี่ยนแปลง จะทำอย่างนั้นได้นะครับก็ต้องเป็นพรรคการเมืองที่มีรากฐานที่เข้มแข็งรากฐานที่แข็งส่วนหนึ่งมันก็เกิดขึ้นจากการมีความคิดนะครับมีเป้าหมายนะครับที่มีร่วมกันระหว่างพรรคการเมืองสมาชิกพรรคนักการเมืองของพรรคและก็กับประชาชนนะครับเราต้องทำให้ประชาชนเนี่ยกลับมาศรัทธาในระบบรัฐสภาให้ได้ สร้างพรรคการเมืองสร้างนักการเมืองแบบใหม่ ให้คนเห็นว่าระบบรัฐสภาเท่านั้นเป็นทางออก ต่อให้มีปัญหาอะไรต่อให้มีความขัดแย้งอะไร ต้องหาทางออกกันในรัฐสภา นะครับ อีกอันหนึ่ง ถ้าจะเป็นแบบนั้นได้พรรคการเมืองก็ต้องเข้มแข็ง และพรรคการเมืองที่เข้มแข็งที่ประชาชนศรัทธาเราเห็นว่าต้องเป็นพรรคการเมืองมวลชน ต้องเป็นพรรคการเมืองของประชาชนที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ประชาชนเป็นเจ้าของประชาชนมาร่วมกันสร้างนะครับ อธิบายตั้งนานผมก็แค่จะจบแค่นี้แหละครับว่าทำไมเราถึงกำหนดทิศทางของพรรคก้าวไกลเป็นแบบนี้
ไว้ว่าคนไทยห้าลำดับแรกที่รวยเนี่ยนะครับ
นะครับ
มีความมั่งคั่ง สามจุดสอง ล้านล้านบาท นึกออกไหม?